เจ้าหญิงผักเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา ชอบช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ และเป็นผู้ที่รักสุขภาพเป็นยิ่งนัก เธอชอบทานผักเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง ต่อต้านเชื้อโรคร้าย ที่ชื่อว่าไวร้ายไวรัส เจ้าเชื้อโรคไวร้ายไวรัส มีจิตใจที่โหดเหี้ยม ชอบทำร้ายผู้คน คอยสูบเลือดสูบเนื้อ ผู้ที่อ่อนแอ โดยเฉพาะเด็กๆที่ไม่ชอบทานผัก ทุกๆค่ำคืน เจ้าเชื้อโรคไวร้ายไวรัส จะออกสูบเลือดสูบเนื้อ เด็กๆที่อ่อนแอ เพื่อทำให้ชีวิตตนเองเป็นอมตะ ทุกๆเช้า เมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมา ก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ร่างกายอ่อนเพลีย เมื่อเจ้าหญิงทราบข่าวว่าเด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตรายจากเจ้าเชื้อโรคไวร้ายไวรัสที่กำลังทำร้ายเด็กๆ จึงตัดสินใจแปลงกายเป็นคุณครูที่แสนดี คุณครูที่แสนดีได้มาช่วยเหลือเด็กๆ มาให้ความรู้ในเรื่องการทานผักและสอนวิธีการปลูกผักแบบง่ายๆ ให้เด็กๆได้มีผักไว้รับประทาน เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเราต้องเสียเงินซื้อผักสวนครัวชนิดเดิมๆไปเท่าไหร่ เวลาไปจ่ายตลาด เลือกซื้อผักมาประกอบอาหารแต่ละครั้ง เคยรู้ไหมคะว่าเราก็สามารถปลูกผักสวนครัวเองได้ง่ายๆ จากส่วนที่เหลือของมันเอง ไม่ว่าจากต้น ใบ หรือกิ่ง แถมยังดูแลไม่ยาก แค่รดน้ำเป็นประจำเท่านั้น เราก็จะมีผักสวนครัวไว้รับประทานตลอดค่ะ มาปลูกผักสวนครัวกันเถอะ แม้จะมีพื้นที่น้อย ก็ปลูกผักได้ อย่าเพิ่งทิ้ง ผักที่ใช้ทำอาหาร สามารถนำมาปลูกต่อได้นะคะ เด็กๆเชื่อฟังคุณครูแสนดี แล้วทำตามที่คุณครูบอก โดยเด็กๆทานผักและปลูกผักเอง จึงทำให้ร่างกายแข็งแรง และร่าเริงแจ่มใส สองเดือนผ่านไป ณ คืนหมาหอน เจ้าเชื้อโรคไวร้ายไวรัส ออกสูบเลือดสูบเนื้อ ตามบ้านของเด็กๆ แต่ปรากฏว่า เจ้าเชื้อโรคไวร้ายไวรัส เข้าบ้านไม่ได้สักหลัง ทันใดนั้นเอง เจ้าหญิงผักก็ปรากฏตัว เข้าไปทำร้ายเจ้าเชื้อโรค จนร่างกายค่อยๆย่อยสลายและหายไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่ทานผัก เด็กๆก็จะถูกเชื้อโรคไวรัสไวรัสครอบงำเด็กๆนะคะ แต่ถ้าเด็กๆทุกคนทานผักแล้วก็ปลูกผักแบบง่ายๆที่คุณครูสอน เด็กๆก็จะปลอดภัยจากเชื้อโรคไวรัสนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมกับคุณครูสองกิจกรรมด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งกิจกรรมทานผักคนละหนึ่งเมนูนะคะสองเด็กๆจะต้องปลูกผักสวนครัวแบบง่ายๆ ที่คุณครูได้สอนเด็กๆเอาไว้นะคะ คนละหนึ่งอย่างทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอวดรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วรอพบกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย